ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับคลิปนี้มีสาระดีๆมาอีกแล้วนะครับท่านวันนี้จะพามาเรื่องวาล์วนะครับผมคลิปสั้นๆมีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมวันนี้อย่ามองข้ามนะครับผม FC ทุกคนที่จัดกันเต็มนะครับผม ซัดกันมาแบบโอ้โหจัดเต็มลูกเบลเลอร์เลยครับแต่งกันหมื่นสองหมื่นแต่ลืมเรื่องวาล์วข้ามเรื่องวาล์วนี่ไม่ได้เลยนะครับผมวาล์วนี่ตัวสำคัญของเครื่องยนต์เลยนะครับผม วาล์วเนี่ย พูดถึงคำว่าวาล์วนี่ก็ทุกคนจะเบื่อเลยนะครับผมจะแบบไม่อยากได้ยินนะคำว่าวาล์วตอนผมเป็นเด็กเคยฝึกงานนี่ก็บดวาล์วนี่โอ้โห ปอกปอกปอกนั่งบดวาล์วนี่เบื่อเบื่อใครๆก็เบื่อเรื่องวาล์วนะครับวาล์วก็ขัดสีนี่น่าเบื่อมากเลยครับแต่มันมีประโยชน์ของเครื่องยนต์ที่สุดเลยนะครับวาล์วนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะพามาดูขั้นแรกของวาล์วก่อนนะครับวาล์วมันจะมีหลากหลาย รูปทรงหรือว่ามีฝานึงมี4วาล์ว3วาล์ว6วาล์วอะไรก็แล้วแต่ก็คือประสิทธิภาพการทำงานของมันก็เหมือนกันนะครับเหมือนไอ้2ตัวนี่เลยครับมันจะมีกี่ตัวก็แล้วแต่การทำงานจะเหมือนกันหมดนะครับผมแต่ระบบการ กระเดื่องข้างหลังนี่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ด้านหน้านี่ อันเดียวกันหมดครับจะมีกี่วาล์วก็ทำงานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะบอกวิธีดูวาล์วครั้งแรกเลยนะครับผมเอามาจากโรงกลึงเนี่ยมาถึงแล้วก็ไม่ได้ยัดใส่กันไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าทุกคนเอามาจากโรงกลึงเนี่ยครับตีบ่ามาให้เราเนี่ยชอบเอามายัดใส่แล้วมาโดยไม่ได้บดวาล์วนะครับไม่ได้นะครับอันเบื้องต้นที่การดูวาล์วนะครับผมจะสอนนะครับ การดูวาล์วครั้งแรกให้เราหันหน้าไปที่พระอาทิตย์ส่องมาได้นะหน้าฝาสูบเนี่ย ครั้งแรกเราก็หลับตาข้างครับผมตาไหนก็ได้ที่ถนัดอะแจ่มอะที่เราเคยใช้งานนะครับผมแต่ผมถนัดข้างซ้ายผมก็จะหลับตาข้างแล้วก็เล็งเข้าไปในรู port เนี่ยมาครับผมเนี่ย เล็งเข้าไปเงี้ยก็จะเห็นว่าเอามาใหม่ๆจากร้าน ทำบ่านะเราจะเห็นว่าบ่ามันเนี่ยถ้ารั่วเนี่ยมันจะมีแสง นิดๆให้เราเห็นนะครับเนี่ยมีแสงทีนี้กล้องไม่เห็นแล้ว แล้วดูว่ามันมีแสงแสดงว่ารั่วมากนะครับมีแสงเนี่ย ถ้าดูแล้วไม่มีแสง ก็ยังรั่วนะครับแต่รั่วน้อยครับผมอันนั้นก็จะบดได้น้อยครับผมเนี่ยเราก็ดูสองอันเลยครับผม เนี่ยทำปัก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 ก่อนนะครับผม เราดูถ้าไม่มีแสงเนี่ยแสดงว่า อู่อันนั้นนะทำบ่ามาให้เราดีครับผม ก็บดได้น้อยบางอัน บางเคสนี่ทำมาเห็นโล่งเลยครับเดี๋ยวผมจะเอากล้องมา จะเห็นแสงอย่างนี้นะครับผมเนี่ยแสงนิดๆเนี่ยถ้ามันไม่สนิทเนี่ยมันจะมีแสงอย่างนี้เลยครับมันจะมีแสงอย่างนี้นะครับผมให้เล็งก่อนเนี่ย ให้เล็งดูเนี่ยมันจะมีแสงอย่างนี้ครับ แสงที่วาล์วไม่สนิทนะครับเนี่ยเบื้องต้นการดูครับผม อันนี้ก็จะมาบดวาล์ว มา บดวาล์วของรถแต่งเนี่ยแล้วรถแข่งอีกอย่างนะครับรถแต่งก็อีกแบบนะครับผมเดี๋ยวทำวิธีบดวาล์วก่อนอันนี้รถเดิมก็อีกแบบนะครับการบดก็คือบดเหมือนกันเนี่ยปกๆเนี่ยแต่การ ทดลองมันจะต่างกันนะครับถามว่ามันทำไมต้องต่างกัน อันนี้ก็คือหนึ่ง ลูกสูบเนี่ยมันจะใหญ่กว่า standard ของ รถรุ่นนั้นๆแล้วนะครับผมเนี่ยอย่างรถรุ่นเนี้ย ลูกสูบก็52 52กว่า52นะ แล้วก็เรามาใส่59เงี้ยลูกสูบก็ใหญ่ขึ้นมาแล้วแล้วก็มี แรงอัดที่เยอะแล้วเราก็ ชักมันไปด้วยนะครับผมอย่าลืมคำนวณด้วยครับทีนี้มันดูดแรงอัดมาแล้วก็อัดเข้าไปเนี่ยวาล์วอ่ะ มันจะรั่วนิดๆเนี่ยมันจะเอาไม่อยู่นะครับผมถ้ายิ่งลูกใหญ่ยิ่งต้องทำให้มันสนิทเยอะเลยครับแรงดันมันมหาศาลเลยนะครับผมเนี่ยบดก็ทำอย่างนี้นะครับผม บดทำป๊อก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 อย่างนี้เนี่ย ทา กากเพชรได้ก็บดเลยนะครับใช้มืออย่างนี้นะครับอย่าใช้สว่านหันนะครับไม่ได้ครับ อันนี้รถ แข่งรถ ขี่ standard ทั่วไปใช้งานทั่วไปก็บดอย่างนี้นะครับผม ใช้บดอย่างนี้หมดเลยครับเนี่ย แต่เดี๋ยวผมวิธีลองมันจะมีอีกแบบนะครับแต่วิธีบดเหมือนกันอย่างนี้เลยครับผม แล้วก็อย่าลืมน้ำมันหยอดแกนวาล์วด้วยครับผมจะให้ กากเพชรมันเข้าไปอยู่ในแกนวาล์วนะครับเดี๋ยวกัด บูทเคิร์กเลยครับผมการบดวาล์วนี่คือ ถ้าวาล์วรั่วเนี่ยรถจะไม่แรงเลยนะครับผมมันจะไม่แรงแล้วจะจูนไม่นิ่งนะครับผมรถจะรอบมันจะสวิงนะครับผม รอบมันจะสูงต่ำสูงต่ำนะครับถ้าอุณหภูมิในห้องเครื่องร้อนจัดๆนี่เครื่องยนต์จะ เบาไม่อยู่จะดับเลยนะครับผมแล้วก็จะจูนไม่นิ่งเลยจูนยากมากเลยครับผมถ้าวาล์วรั่วนะครับวาล์วรั่ววาล์วยันเนี่ยครับผม มาเราก็ <coughs> เดี๋ยวมาลองกันมาลอง ที่ว่ามันรั่วป่ะก่อนลองก็เช็ดบ่าให้สะอาดก่อนนะครับผม แล้วก็ดูขอบมันไม่มีขี้ผงอะไรก็ไปอยู่ขานะครับเดี๋ยวเราลองแล้วมันจะ รั่วได้นะครับผมถ้ามันขา เคาะอย่างเงี้ยใช้มือครับผมถ้ารถแข่งใช้มือผมเนี่ยก็พูดไปทิ้งแล้วครับผมเนี่ยรถสูตรแข่งจริงๆใช้มืออย่างเงี้ยครับผมเคาะปัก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 อย่างนี้นะครับผม เนี่ย โอเคแล้วก็เดี๋ยวมาลอง พื้นฐานกันนะครับผม ขั้นแรก รถ standard ใช้งานทั่วไปก็ลองอย่างนี้นะครับผม ใส่น้ำมันเต็มแล้วเราก็มาดูดูว่ามันมีรั่วเปล่า โอ้โหรั่วไหมครับเดี๋ยวเราก็เช็ดก่อน ถ้ามันรั่วเราจะเห็นคราบมันเยิ้มนะครับผม อันนี้ก็จัดว่าโอเคเลยนะครับผมเนี่ยแต่ยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยโอเคงี้ใช้ไม่ได้ถ้ารถ ใช้งานทั่วไปเนี่ยธรรมดาเนี่ยใช้ได้เลยครับอย่างนี้ใช้ได้เลยอย่างเงี้ยไม่ออกโอเคเลยครับมือกดใบวาล์วไว้ด้วยนะครับผมถ้ารถใช้งานทั่วไปก็มันลองเป่าดูว่ามันซึมเปล่าครับผมเนี่ย ถ้ามันซึมมาเราเป่าเนี่ยมันจะมีคราบเปียกๆอยู่นะครับผมอันนี้ไม่มีเลยครับผมอันนี้สูตรรถแข่งนะครับอ้าวเดี๋ยวกล้องมาจับเอามือกดนี่นะครับผม เอามือกด กดให้แน่นเลยแล้วก็สูตรรถแข่งเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยรถขี่ ทั่วไปใช้งานทั่วไปพอแล้วใช้ได้อยู่แล้วครับผมแต่อันนี้รถ จะให้มันแรงอีกหน่อยนะครับผมก็ต้องเอาล้มเนี่ยครับผมเนี่ยอย่าเป่าซอกใบวาล์วเงี้ยครับผมเนี่ยเอามือกดแบบว่ามีฟองขึ้นนี่หรือเปล่าครับขนาดไม่รั่วแล้วต้องเป่านะครับรถแข่งในสนาม เนี่ยผมเป่าไปแล้ว ถ้าไม่ฟองอากาศมันจะขึ้นนะครับผม อันนี้จะขึ้นแล้วนี่เห็นไหมเห็นขึ้น มือกดไว้ด้วยนะ ต้องบดให้ไม่มีฟองอากาศขึ้นครับผมอันนี้ แล้วก็มาดู ของไอเสียมั่งด้านไอเสีย ไอดียังมีรั่วนะครับผม เดี๋ยวเอาไอเสียครับทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมถึงรถถึงจะแรงนะครับผมถ้าไม่ทำนี้ไม่แรงนะครับผม ทำตามเลยครับ อันนี้จะไม่คุยเรื่องยาวเยอะมากครับปกติจะคุยเรื่องยาวเยอะเลยนะนี่ก็ จะทำคลิปสั้นนะครับผมอันนี้เราก็มาใส่ก็ไม่รั่วเหมือนกันนะครับผมเนี่ย อันนี้ไม่รั่วแล้ว เดี๋ยวเราก็มาถ่ายตรงนี้ดูว่ามันมีฟองเปล่า มีฟองครับผมหน่อย กดแน่นก็ยังมีฟองครับเดี๋ยว บดอีกหน่อย ไม่ให้มีฟองครับปกติก็ จะ ขี่รถเที่ยวด้วยนะครับตาซ่อมรถเบื่อแล้วก็ขี่รถเที่ยวด้วยเพราะใจรักครับการท่องเที่ยวนี่ชอบมากครับผม ก็ฝากดูด้วยนะครับผมช่อง ไอ รายการท่องเที่ยวนะครับผมไม่ใช่ช่อง ก็ฝากดูรายการท่องเที่ยวของผมด้วยครับมันจะสลับกันครับผม มีท่องเที่ยวแล้วกางเต็นท์นอนแล้วก็มีขี่รถเล่นแล้วก็มาซ่อมรถเนี่ยครับผมจะวนกัน เดี๋ยว FC จะเบื่อนะครับผมครับแล้วก็บดมาได้ระยะแล้วครับผมโหยาวเหมือนกันนะครับผม ก็ทำนี้นะครับผมมือล่างก็ดันขึ้นมือบนตอกลงนะครับผม ใหม่ๆก็ไม่ชินนะครับผม แต่ยังไม่เชี่ยวชาญก็จะทำยากนิดนึงครับใช้ตอกอย่างนี้นะครับผมอย่าไปใช้ สว่านหันนะครับผมสว่านหันจะไม่ทนนะครับเบาวาวอ่ะผมจะไม่ใช้อย่างนั้นเลยผมจะใช้นั่งมือบดอย่างนี้เลยครับผมนะ สักรอยตอกปักปักปักนี้เลยนะครับผม กากเพชรสองอันเลยถ้าเราเบื่อวาวอันนี้เราก็หันมาอันนี้ อย่างเงี้ยครับผมเราจะไม่น่าเบื่อนะครับผมเพราะมันมีลูกเล่นอยู่สองแถบเนี่ยเราเคาะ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 ไปอย่างงี้ครับผม เบื่อครั้งนี้เอาหันมาครั้งนี้ก็เหมือนเราพักไปแล้วนะครับผมเนี่ยลองทำนะครับ FC ลองทำกันนะครับผมมันจะ ช่วยได้ประหยัดเยอะเลยเรื่องการขี้เกียจ โอเคเดี๋ยวเรามา ดูวิธี การรั่วซึมอีกที ตรงนี้จะรั่วเยอะครับผมเนี่ย แถบตรงนี้ผมจะรั่ว เดี๋ยวผมจะลองใส่สปริงก่อนนะ เดี๋ยวลองไอเสียบ้างไอดีลองไปแล้วไอดียังใช้ไม่ได้อยู่ นี่นะ ลองขึ้นเม็ดไหม ไม่มี อ้าวอันนี้โอเคครับผม อันนี้จะไม่มีเม็ดละ ก็เหลือ ไอดีอย่างเดียวครับผมเหลือไอดีนะครับผมเดี๋ยวผมต้องบดไอดีให้ได้พอดีเลยนะครับผมไอดีมันรั่วครับอันนี้ก็มืดพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ต้องบดให้ไม่รั่วเลยนะครับผมไอดีนะครับผมเนี่ย บดแล้วก็เอาลมเป่าบดแล้วเอาลมเป่าดูครับผมไม่งั้นก็พอเสร็จแล้วก็เอาสปริงครับผมมั่นใจแล้วเอาสปริงใส่ ให้มันดึงไว้นะครับผมแล้วก็เอาน้ำมันหยอดดูว่าเป่า ว่ามันจะ รั่วหรือเปล่านะครับผมอันนี้บดให้ดูแนวทางว่า วิธีการบดของรถแต่งนะครับไม่ใช่รถแข่งนะครับอันนี้รถแต่งครับ ถ้ารถแข่งบดหนักกว่านี้อีกครับผมมีสูตรบดอย่างนี้แหละแต่ต้องใช้มือนะครับอันนี้รถแรงรถแต่งครับแต่งแล้วก็รถ standard ใช้งานทั่วไปนะครับอันนี้ก็บดให้ดูเป็นพิธีอย่างนี้นะครับผมแต่อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องมาบดใหม่เพราะมันมืดครับผมฝนก็จะมา ผมก็จะไม่ถ่ายละเพราะมันแค่บดแล้วก็เป่าให้ดูไม่รั่วก็โอเคครับผมนะเพราะไอเสียมันไม่รั่วละใช้ได้อยู่เดี๋ยวไอดีอีกนิดนึง ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับคลิปบดวาวครับง่ายๆสั้นๆมีสาระและมีประโยชน์มากๆเลยครับผมรถแรงไม่แรงจูนนิ่งไม่นิ่งครับผมนี่อยู่ที่วาล์วเนี่ยครับผมอย่ามองข้ามนะครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ